การให้นอกจากทำให้เรามีความสุขมันเป็นการสร้างบรรยากาศของชุมชนให้เป็นไปในทิศทางที่มีความสุขได้เป็นไปในทิศทางที่จะสามารถช่วยให้คนได้รับกำลังใจและแก้ปัญหาวิกฤตของชีวิตของเขาได้นะครับก็ถือว่าการให้เป็นการรับใช้พระเจ้าที่จะทำให้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนด้วย หลักวิชาการ ที่มีการค้นหาข้อมูลมีการบันทึกสถิติเกี่ยวกับการให้ เท่าที่อ่านเนี่ยนะครับเท่าที่ครูข้อมูลก็คือคนไทยจริงจังกับการให้แม้ว่าไม่มี ก็ยังอยากจะให้ โดยเฉพาะเป็นการให้ที่เน้นเรื่องของการทำบุญ แม้ว่าไม่มีแต่ก็อยากจะให้คนที่ไม่มีกว่าตัวเองเนี่ยได้รับ นะครับแม้แต่กระทั่งบางทีก็ต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาเพื่อจะเอาไปให้ต่อ ก็เป็นอย่างนั้นก็มีก็เลยทำให้บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเรา คนไทยอาจจะเข้าใจการให้ แค่รู้สึกว่ามันมีความสุขแต่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับที่ตัวเองให้ทั้งต่อตัวเองและต่อคนอื่นด้วย หนังสือที่พูดถึงเรื่องของการให้ในมุมของวิชาการเนี่ยนะครับเขาสรุปออกมาว่าการให้เนี่ย จะถูกนิยามว่าเป็นยุทธศาสตร์ของการให้สำหรับองค์กรใหญ่ๆคือจะไม่ให้แบบว่าเอาขนมไปแจกเด็กอุปกรณ์กีฬาไปแจกเด็กการให้แบบนั้นก็ได้แต่ว่าองค์กรใหญ่ๆจะให้แบบนั้นน้อยลง จะเน้นการให้แบบเขาเรียกการให้ที่ยั่งยืน การให้ที่ยั่งยืนหมายความว่า อาจจะเป็นการสร้างคนเช่นให้ทุนการศึกษา อย่างเช่นบริษัทใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆก็อาจจะบอกว่าเราจะให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อสร้างคนให้กับองค์กรของเราหรือ ให้กับชุมชนอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นการให้ที่เป็นยุทธศาสตร์ก็เป็นการให้แบบไม่มีเงื่อนไขแต่เป็นการมองอนาคตว่ามันจะต้องเป็นการให้ที่ยั่งยืนไม่ใช่เป็นการให้แล้วจบไปเลยอันนี้คือการให้ในมุมมองของ ทั่วๆไปกับมุมมองของที่เป็นองค์กรที่มีนวัตกรรม ของการให้ในอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนการให้ของคริสเตียนถ้าเรามองก็คือว่า เราก็ส่วนใหญ่ก็คือเราก็ปฏิบัติตามหลักพระคัมภีร์ใช่ไหมครับการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับแต่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าปลายทางของคนที่รับเนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรเราก็อาจจะคิดไม่ได้คิดมากขนาดนั้นเพียงแต่เราคิดว่า ได้ให้ ก็มีความรู้สึกมีความสุขละเพราะว่าเราคิดว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับเราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเอ้ยให้แล้วต้องทำอย่างนี้ให้แล้วต้องทำนี้อันนั้นก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าการให้นะครับอาจจะไม่ได้มีมุมมองในลักษณะแบบนั้น การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับแต่ถ้าให้แล้วมันไม่มีความสุข เราก็ต้องพิจารณา ถ้ามันมีความสุขแสดงว่าเราได้รับใช้พระเจ้าแต่ถ้ามันไม่มีความสุข เราก็ต้องคิดว่า อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเป็นผู้ให้การให้นอกจากจะทำให้เกิดความสุขก็ ยังเป็นการสร้างคน นะครับเพราะว่าอย่างทุนการศึกษา นะครับเราก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับคน สร้างชุมชน การให้ เราก็สามารถทำให้ชุมชนที่อาจจะมีปัญหามีวิกฤตมีอะไรบางอย่างได้รับการแก้ไขด้วยการให้การให้นอกจากทำให้เรามีความสุขมันเป็นการสร้างบรรยากาศของชุมชนให้เป็นไปในทิศทางที่มีความสุขได้เป็นไปในทิศทางที่จะสามารถช่วยให้คนได้รับกำลังใจและแก้ปัญหาวิกฤตของชีวิตของเขาได้นะครับก็ถือว่าการให้เป็นการรับใช้พระเจ้าที่จะทำให้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนด้วยครับ